ได้บ่เนาะพี่น้อง เอาผมให้เบิ่งทีเลยพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง บัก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 พุ่นน่ะ บ่แม่นไม่เสียงนั่นเลย บัก ปั๊บ เหี่ยปึ๊บ บ่ได้กินซ้ำพี่น้อง เจ้าเบิ่งอันนี้มันเนี่ย มันต้มต่อได้บ่เนี่ย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม ช่องอ้ายตั้มสไตล์ชาแนล ทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้มีสิ่งดีๆ มานำเสนอครับผม มื้อนี้สิพามากินข้าวโดยอาหารสำเร็จรูป พร้อมรับประทานว่าซั่นเด้ ชนิดแบบว่าบ่ต้องง้อ ไม่ง้อไมโครเวฟว่าซั่นเด้ครับผม อุ่นในตัวว่าซั่นเด้ครับ นี่แหละสิมาลองเฮ็ดเบิ่ง เพิ่นบอกว่าสามารถอุ่นเองได้เลยว่าซั่นเด้ครับ นี่เป็นข้าวแกงพะแนงไก่ครับผม ตราชิมดู หรือว่าชิมเบิ่งนั่นเองนะครับ มาเบิ่งครับว่าข้างในสิเป็นจั่งใด มาแกะเบิ่งกันเลยครับ มาแกะเบิ่งกันเลยครับ เขาบอกว่าบ่ต้องใส่ไมโครเวฟครับผม นี่ครับ หน้าตา ให้ดูหน้าตาอีกทีหนึ่งนะครับ บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม แกะกันโลด เราจะลองดูว่ามันจะอุ่นเองได้ยังไง มาสิมาเบิ่งกันครับ ปึ๊บ ข้างในนะครับผม ข้างในของเพิ่นก็จะประกอบนี่ถาดรองครับผม ข้างในก็จะประกอบไปเบิ่ง ให้เบิ่งให้เห็นเลยครับ ขั้นตอนการทำ ข้างในก็จะมีนี่ครับผม นี่ด้วยครับ พะแนง หนึ่งซอง ต่อมาครับผม ก็จะเป็นข้าวครับ ตัวนี้เป็นข้าวครับ ก็จะมีข้าว แล้วก็ข้างในก็จะเป็นนี่ครับ มีน้ำ มีน้ำเอาไว้ใส่ครับผม นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเฮ็ดเบิ่ง โอ้ มีช้อนให้พร้อมครับผม มีช้อนให้เรียบร้อย พร้อมด้วยกระดาษนะ โอ้ นี่ครับ ไฮไลท์ของเราที่ทำความร้อนของมัน พกพาง่ายสะดวกครับผม เหมาะสำหรับเดินป่าตั้งแคมป์ ไปนาก็พกไปได้ครับผม ไปนานะ บ่พูดบ่มออย่างไรได้ห้างครับผม มาลองเฮ็ดกันโลด ว่าสิเป็นจั่งใดครับผม มา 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 ฟับ ขั้นตอนแรกครับผมมา เบิ่งก่อนเบิ่งวิธีก่อนนะครับ โอเคครับผม เพื่อนให้เอาสีแกง ใส่กับเขาครับผม แล้วก็ เอานี่ลงไปข้างล่าง แล้วก็เทน้ำลงไปครับผมแล้วก็เอาทับด้วยกองเขาเลยครับเดี๋ยวเรามาเฮ็ดเบิ่งครับผม มันสิกินได้บ่เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับพี่น้องตัดก่อนเลย เหมาะมากครับผม ขึ้นเขาขึ้นดอยเนี่ยครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยไปได้แล้วครับ พกไปครับ ต่อมา น้ำในปริมาณนี้นะครับนี่เขาเตรียมมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็แค่ เพียงแค่ต้องใส่ซื่อๆครับ ปึ๊บ ออกมาครับผม แต่ก่อนจะเทน้ำลงไปผมว่า ฉีกเขาก่อนครับผม เพราะว่าผมอยากมันห่อนก่อน เราเตรียมเขาไว้ก่อนเลย นี่นะครับผม ข้าว เขานี่ยังเป็นเม็ดๆอยู่ด้วยครับเนี่ย ผมอยากรู้กันว่ามันจะสุกจังไหน ปึ๊บ เรามาเบิ่งกันเลยครับ ปึ๊บ สีขาวให้เป็นสีให้เรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ ให้ ใส่ กับเขาลงไปเลยครับ พะแนงไก่ครับผม ตัดครับผม อย่าเด้ออย่า เอานิ้วเจ้าของไปนำเด้อตัดแต่ซอง ฟับ นี่ครับมาเบิ่งข้างใน ดู ฟับ กินรสบ่ล่ะ เขาดิบอยู่เด้อ แต่แกงอะกินได้อยู่ครับแต่เขามันดิบ ต้องอุ่นก่อนนะครับ จะไปหากินนะครับมันยึง สิยึงเด้อ ตดเบิดมือเลยครับนี่ เอามาแล้วครับไฮไลท์เขาอยู่นี่ครับเทน้ำลงไป นี่ครับ เทน้ำลงไปเด้อพี่น้อง ปึ๊บ เทไปให้เบิดเลยครับผม แล้วเราถาเบิ่งปฏิกิริยามันก่อนนะครับ ปึ๊บ เขาบอกกดลงไปน้ำ เอาแล้วครับพี่น้อง อืดแล้ว พอปึ๊บโป๊กโป๊กโป๊กแล้วก็ใส่ลงไปครับโอ้ยมาอย่างไวพี่น้อง ไม่เฮียใส่หนาคอยบ่ล่ะ รอครับ ต่อไปก็รอ ถ่ายให้มันได้เวลาครับผม ฟดบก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 เนี่ยครับ ฟดนั่นแปลว่าเดือดนะครับผม เขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีครับผมจับเวลาเลยครับผมผมเบิ่งเวลาก่อน5 นาทีพี่น้อง คันบ่ได้5 นาทีก็สังเกตเอาครับ ประมาณ5 นาทีครับผม หาที่แล้วเราจะมาเบิ่งครับนี่ตอนนี้ผมจับเบิ่งนี่มันก็ แบบ ร้อนแล้วครับนี่ครับ โอ้ เขาบอกว่ากล่องเนี่ยมันรับได้ประมาณ120 ซีซีแบบนี้ครับเนี่ย ความร้อนมันป้องกันอย่างดีแล้วครับนี่ แต่ว่าเขาจะมีรูระบายอากาศให้อยู่ครับนี่ครับเขาปิดฝาเสร็จแล้วเขาก็ถามมันครับท่าครับท่าแปลว่าคอยครับผม ตอนนี้เราก็รับอาวุธถารถครับเบิ้ง ซ่อนเบิ้งเฮ็ดดีดีนะครับนี่ครับ ปั๊บ ปั๊บกระดาษอันนึงเนาะโอ้ย เจ้าคือให้กระดาษข่อยมาหน่อยแท้พี่น้อง แต่ว่าสำเร็จ โอ้ย เสร็จปาดเดียวก็เปิดแล้วเนี่ย นี่ครับยุคนี้บ่ต้องนั่นแล้วครับไปเขาค่ายลูกเสือเนี่ย คู่มือบ่ต้องไปตั้งเตาคือสมัยเด็กน้อยนะครับเนี่ย คู่มือเนี่ยปั๊บ พร้อมกินหมดเลยครับเนี่ย โอ้คักครับวิวัฒนาการคู่มือนี่พี่น้องเอ้ย มา โอ้โห ฮ้อนมันยังคักครับพี่น้อง โอ้ฮ้อนเลยครับนี่ ฟังเสียงนี่เดือดปุ๊ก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 เลยครับพี่น้อง กลิ่นหอมออกมาแล้วครับ โอ้ย จะกินได้บ่เดี๋ยวมาถาเบิ่งกันเลยครับนี่ครับผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะครับผม นะ มันยังเดือดอยู่เลยครับเดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อนผม จอบเบิ่งกัน ได้ไปเนาะพี่น้องเอาผมให้เบิ่งทีเลยพี่น้อง ป้าพี่น้องบัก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 เลยนะ พอมันไม่เสียงนั่นเลยบักบักในเสียงเดือดแต่มันไม่เสียงไกลด้วยนี่ เสียงเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมลองเบิ่งเขากันผมไม่แน่ใจโอ้ย เขานิ่มแล้วพี่น้อง ป้าที่โถ ผมว่าได้แล้วเดี๋ยวผมลองเบิ่งกันนะโอ้หอนหอนหอน ลวกมือขาหน่อย เดี๋ยวผมชิมเขากันครับมันไม่สุกเลย เอาละครับมาพี่น้องเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมออกเลย ต้องระวังนะครับเดี๋ยวมันยังแบบมันยังฟดดึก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 อยู่ครับพี่น้อง ปั๊บ เหี่ยปุ๊บว่าได้กินซ้ำพี่น้อง เจ้าเบิ่งอันนี้มันเนี่ยมันต้มต่อได้บ่เนี่ย คุณน่ะ อืดมันสิแตกใส่หัวบ่เนี่ย คุณน่ะ ฮะ สิ่งสำคัญเขาอยู่หม้องนี้ครับผม เสร็จแล้วครับให้มัน บล็อกบล็อกบล็อกอยู่หม้องนี้แหละ นะครับพี่น้อง ร้อน ร้อนละอุ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับผมพี่น้อง ข้อยอยากให้เจ้าเห็นเนี่ย หาแนวมาห้องก่อนนะ นะครับเห็นไหมครับ โอ้ร้อนครับ ดูมันชัดๆครับผม มันสุกทั่วเลยนะครับพี่น้อง มันบ่คักใจ แต่ผมยกให้เบิ่งเลยครับนี่ ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับนี่ น้อง บอกเลยว่า มันใช้ได้ดีครับ ผมจะมาลองชิมเบิ่งว่าเป็นยังไง เว้ย ลวกปาก ข้าวสุกครับผม อย่างที่นี่สุกไปเทิงข้างล่างครับ สุกครับสุกนี่ ทั้งข้างกับว่าท่านจะเศร้าเดือดอยู่ครับเนี่ย ยังเดือดอยู่ครับต้มต่อได้เล่น ได้แล้วครับพี่น้อง คือแบบ พร้อมรับประทานดีครับ รสชาติกับ มาตรฐานพะแนง มาตรฐานพะแนงร้านเลยครับเนี่ย อาจจะฮ้อนแน่ครับผมพอกินเลย แล้วก็อยากจะบอกว่า ก็อร่อยดีนะครับท่านผู้ชม อยากจะบอกคำนี้เหลือเกิน ฮ้อนครับผม มันนิ่งแล้วครับ มันดูดน้ำเข้าไปข้างใน มันดูดน้ำเข้าไปข้างในในถุง แล้วถุงมันจะพองครับ ตอนนี้น้ำหมดแล้วครับ น้ำข้างนอกเด้มันไปอยู่ในถุงหมดแล้ว ได้การอยู่ด้วยครับพี่น้อง จะต้องระวังครับผม เพราะมันร้อน รสพะแนงจะบ่จัดปานใดแต่กินได้ทุกเพศทุกวัยผมว่า บ่จัดเลย เหมาะเลยครับนี่ คนบ่กินเผ็ดนี่เหมาะเลยครับ ถือว่า สำเร็จนะครับเฮ็ดมื้อนี้ ถือว่า <coughs> ภารกิจนี้ถือว่า สำเร็จครับผม ข้าวพะแนงไก่ไม่ต้องรอไมโครเวฟ ถือว่า ผ่านครับเมนูนี้แล้วก็ อร่อยดีด้วยนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับผม จังได๋ก็ไปหาลองเมืองใดครับผม เหมาะพกพาก็สะดวกครับผมไปเที่ยวพกไปได้ครับผมเที่ยวป่าเที่ยวเขา ไปแคมป์ ได้ครับ ลองหาดูได้ครับผมกับแบรนด์ ชิมดู ครับผม มีหลายเมนูครับผมมีทั้งกะเพรา แล้วก็มีพะแนงมีหลายอย่างครับผมแต่ผมเลือกแบบนี้มาก่อนเลือกแบบแกง พะแนงไก่ครับผมมีแกงเขียวหวานแล้วก็มี กะเพราผมครับเดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวผมเอากะเพรามาลองเบิ่งกันครับผมกะเพรารสจัด แต่นี่เป็นพะแนง รสไม่จัดครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง การ ลองของกับการทดลองของเรา เดี๋ยวจังใดกับคลิปหน้าเดี๋ยวผมหา ของประมาณนี้ครับช่วงนี้จะเป็นของประมาณนี้ของรีวิวพวกอาหารสำเร็จรูปครับผม คลิปหน้าครับผมสิเป็นอิหยังสิหาหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฝากติดตามนะครับผมคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อไปเลยกัน ฝากนิดเดียวครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อ้ายตั้มสไตล์ชาแนลช่องน้อยๆช่องนี้ได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม กราบสวัสดีครับ